สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเองนะครับผมเกมเราก็ไม่อยู่ในเกม Minecraft นะเนี่ย พายุเข้าอีกแล้วครับตอนนี้ พายุเข้าอีกแล้วเฮ้ยเราไปดูก่อนดิ ฟ้าผ่ามันจะผ่าโอเคมันผ่าสวนเราไม่พังนะครับผม ก็ไม่เป็นไรชิล จากนั้นมาแล้วก็มาปลูกผักกันดีกว่าปลูกข้าวเอาไว้กินนะครับทำสวนหลังบ้านนะ ทำสวนหลังบ้านกันนะครับรอข้าวโตน่าจะสวยน่าดูใครมันวิ่งเข้าบ้านเราไปวะน่ะ แล้วเราก็มาทำรั้วเพื่อที่จะไปล้อมสวนของเรานั่นเองคือขออนุญาตล้อมสวนนะครับ นี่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  ล้อมสวนล้อมสวน ทำไปทำไปทำไปเอาสองชั้นไปเลยโอเค แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับผมขอขุดดินสักนิดนึงแม่รกซะเหลือเกินโอเคต่อจากนั้นแล้วก็ Warden ขอคุยกับ Warden แป๊บหนึ่งนะครับโอเค Warden ตัวใหญ่มาก โอเคครับผมเราก็มาทำสวนกันต่อทำรั้วทำรั้วโอเคต่อไป แหมมีแต่คนมายุ่งกับเรานะเนี่ย ขอทำรั้วก่อนนะจ๊ะ ทำรั้วตอนนี้โอเค มาแปะเพิ่มแปะเพิ่มให้มันหมดโอเคแปะโอเคนะครับผมตอนนี้สวนของเราก็ล้อมรั้วไปที่เรียบร้อยนะครับผมต่อไปก็ ขอมาเลี้ยงสัตว์ก่อนนะ เรามาเล่นกับหมาก่อนนะครับโอ้โหเลี้ยงหมานี่ต้องทำดูแลความเอาใจใส่อะไรพูดอะไรเนี่ย แล้วก็จัดของแป๊บหนึ่งแล้วก็อาบน้ำให้แปรงขนโอเค แล้วก็เหลือต้องเล่นโยนไปเก็บมาโอ้โยนไปเก็บมา ไม่เก็บโยนใหม่ก็ได้เอ้าหายไปไหนวะ เฮ้ยโอยะขอคืนได้ไหม โอเคมันให้คืนแล้วโอเคก็โยนไปอีกทีนึงเอ้าแล้ววิ่งไปครับตรงนั้นทำไมอ่ะ เฮ้ยของเล่นนะอ๋อ ไหนเช็คดูซิ happy หรือยังเช็คไม่ได้ ออกมาก่อนที่โอยุออกมาออกมาโอเคขอเช็คใหม่ยังไม่ happy เลยแล้วของเล่นหายไปไหนเนี่ยโอ้ยโอยุขอของเล่นคืนหน่อยโอเคนี่ไงโอยุครับของเล่นมาคืนแล้วโอเคไหนลองมาปาข้างนอกซิเผื่อจะวิ่งไกลๆยืนทำอะไรตรงนั้นเก็บเองก็ได้วะโถ่เอ้ย อะเล่นไหมมาเล่นในบ้านก็ได้ โยนไปแล้วโอเควิ่งไปเก็บแล้ว วิ่งไปเก็บแล้วขอคืนด้วยนะ โอเคไหนมาดูซิ happy หรือยัง happy แล้วครับ โอเคเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะ แล้วก็ไปหาตัดไม้กันเราจะมาลงเหมืองเอ้า ทำไมต้องมาตัดต้นเดียวกันด้วยเนี่ยไอ้โครงกระดูก โอเคครับแล้วก็ไปหาตัดต้นอื่นก็ได้ ตัดไม้เพื่อที่จะไปลงเหมืองหาแร่กันนะ โอเคได้แล้วเอาไว้เผื่อได้ทำอะไรไปกลับบ้านกัน เสร็จแล้วแล้วก็มาคราฟของนะครับคราฟกล่องเอาไว้เก็บของที่บ้านก่อนนะของรู้สึกรกมากเลยแล้วทำไมไม่ทำทีเดียวเนี่ยฮะทำ2ครั้งทำไมโอเคไม่เป็นไร เสร็จแล้วแล้วก็หาที่วางนะ บ้านถ้ำของเรานี่ วางตรงไหนดีนะ ตรงนี้แล้วกันหรือตรงนี้ดีกว่าโอเค โอเคต่อจากนั้นก็เก็บของนะครับเก็บของกัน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 โอ้ของเต็มตัวหมดเลยดูซีดูซี โอเค วางตรงนี้ได้ไหมเนี่ยโอเควางตรงนี้แล้วกันโอเคเก็บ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 ของที่มันไม่ได้ใช้ไปก่อนนะจ๊ะจัดให้เป็นระเบียบเพื่อที่เราจะได้เอามาใช้ง่ายๆนะครับผมวัสดุอุปกรณ์อะไรเนี่ยเต็มไปหมดแล้วเนี่ยหนังสือมอดเต็มไปหมดเลยโอเคครับจัดของก่อนนะ โอเค จัดเก็บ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 ยาวไปของเยอะจริงทำไมมันเก็บนานขนาดนี้วะเนี่ยเก็บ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 โอเคตอนนั้นมาก็ทำที่ขุดหินเอาไว้ขุดหินกันไปขุดแร่กันเราจะไปลงถ้ำ โอเคตอนนี้ก็ ขอ โอเคได้เวลาไปหาถ้ำแล้ว นะเฮ้ยขอหมูหน่อยมีอาหารสักนิดนึงก็ยังดีนะครับตอนนี้เราก็จะไปหาที่ทำเลถ้ำกันไม่รู้ตรงไหนมีนะวิ่งวิ่งด้วยความเร็วแสงเป็นแฟลชเลยตอนนี้เฮ้ยเจอไก่ขอกินเนื้อไก่ก่อนละกันปึ๊บโอ้วิ่งมาจนริมทะเลและชายหาดยังไม่เจอถ้ำเลยงั้นขอวิ่งมาทางนี้อีกหน่อยละกันโอเคไม่มีก็กลับบ้านดีกว่า แล้วก็ ขุดใต้บ้านแม่งเลยนะครับก็ขุดแม่งตรงนี้แหละ ก็ทำถ้ำใต้บ้านไปเลยจะได้ไม่ต้องเดินไกลโอเคเอ๊ะเรามีประตูนี่หว่าไปเอาประตูมาก่อนนะเผื่อเด็กๆจะเดินลงไปว้ายตกถ้ำตายเอ้ยไม่ได้นะโอเค เพราะนั้นเราก็วางประตูเสร็จแล้วเรียบร้อยโอเคปิดประตูวางหน้าตัวเองทำไมเปิดอีกทีนึงปักไฟแล้วก็เดินเข้าไปโอเค แล้วเราก็ คราฟบันไดเพราะว่าเราจะขุดเป็นทางตรงลงไปนะโอเคเรามาคราฟบันไดกัน จะได้เท่าไหร่ ปึ๊บโอเคน่าจะพออุ้ยตกใจแม่งเอ้ยเอา skin อะไรมาวะเนี่ยโอเคขุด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 เอาวางบันไดขุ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 ดเอาวางไฟขุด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 โอ้ทำอะไรเนี่ยทำเล็กอันนี้เราเคยมาแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บใต้บ้านเนาะขุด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 วางบันได ขุดขุดขุด พูดอะไรวะเนี่ยโอเคตอนนี้เราก็ขุดมาจนถึงข้างล่างแล้วก็เจอเหมือนจะเป็นถ้ำนะครับ เหมือนจะเป็นถ้ำนะตอนนี้เราขอปักไฟก่อนเราต้องเช็คความเรียบร้อยก่อนเรากลัวตายนะขี้เกียจเดินไปเดินมานะครับ โอเค แล้วก็ขุดวางบล็อกไปวางบล็อกเพื่อที่เราจะทำทางลงดีๆนะ โอเค ตรงนี้ก็ ต้องเช็คก่อนนะว่ามีตัวอะไรหรือเปล่าแล้วมันเป็นอะไรนะตัวอะไรวะน่ะ อ๋อเรามาเจอถ้ำ เหมืองทางรถไฟอยู่ใต้บ้านครับผมโชคดีจัดเลยนะงั้นก็ได้เวลา สำรวจไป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 สำรวจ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  สำรวจสำรวจสำรวจโอ้ขอขุดทางรถไฟก่อนนะขุดทางรถไฟเสร็จปุ๊บขุดเหล็กขุดเหล็กแล้วขุดเหล็กขุดเหล็กอยู่ขุดเหล็กอยู่ตอนนี้แล้วก็ขุด redstone redstone ขุดเหล็ก redstone ทุกอย่างเร็วไปหมดเลยนะตอนนี้โอเคแล้วก็มารับหมาแล้วก็ไปกันต่อแล้วก็ขุดเหล็กก่อนนะขุดเหล็กเสร็จปุ๊บอันนี้ถ้ำนี้มันน่าสนใจดีก็เลยลงไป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 แล้วก็ขุดทองหนึ่งอันแล้วก็ตีซอมบี้ซอมบี้มาจากไหนกันเนี่ยโดนหมาฆ่าไปตีซอมบี้อีกทีหนึ่งเฮ้ยนั่นเจอเพชรหรือเปล่ามาดูกันซิว่ามีกี่ก้อนมีหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนจริงหรือเปล่าไม่เชื่อขุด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 มีหนึ่งก้อนจริงๆไหมไม่ไปเราไปเดินต่อนะครับมาขุดเหล็กอีกนะขุดเหล็กอีกก็ตีซอมบี้เอ้ยซอมบี้ที่ไหน spider ต่างหากแล้วขุดรางรถไฟเฮ้ยเจอกล่องเก็บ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  เจอกล่องตีซอมบี้อีกทีหนึ่งโอ้มี creeper ด้วยระวังระเบิดนะตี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 ทุกอย่างไปเร็วมากตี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  เจอกล่องอีกแล้วอ๋อเก็บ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 ของเต็มตัวเลยขอจัดของหน่อยเก็บเก็บเก็บ เจอกล่องอีกแล้วอ๋อขอเก็บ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 เล่นผ่านหมดแล้วขุดเหล็กขุดเหล็ก เจอกล่องอีกแล้วเจอกล่องบ่อยจังวะมี name tag ด้วยนะเนี่ยดีจังเลย ขุด lapis สักนิดนึงโอ้โหเจอกล่องแล้วมีเพชรด้วยแล้วก็ขุดใยแมงมุมแล้วก็ขุดรางรถไฟแล้วก็ขุดเหล็กแล้วก็เดินต่อไปสำรวจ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 ต่อไป ที่นี่มันช่างใหญ่ซะเหลือเกินนะเนี่ยขุดเหล็กอีกทีนึงโอเคนิดหน่อยก็ไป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 โอ้โหทุกอย่างไปด้วยความเร็วขออุดน้ำแล้วก็ขุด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 โอ้ยนั่นเจอเพชรเจอเพชรได้กี่ก้อนเนี่ย1 2 3 4 5ก้อนโอ้โหตอนนี้มีเยอะแล้วนะเนี่ยเจอกล่องอีกแล้วมีแต่กล่องทางรถไฟ เจอเหล็กอีกแล้วขอขุดเหล็กก่อนละกันโอเคสำรวจต่อไปครับตอนนี้วิ่ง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 ไปนึกว่า The Flash โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นไวมากตอนนี้โอ้ my god โอ้ขุดเหล็กก่อนนะตอนนี้ โอเคเฮ้ยนี่เราเจอ spawn spider เอ้ยไม่ใช่เจอ spawn skeleton นะเนี่ยขอจดไว้ก่อนละกันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค เจอกล่องเก็บของเก็บของอานม้าเอ้ยไม่ใช่อานม้านี่นี่ไงเรามีอานม้าอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีเกาะม้าแล้วก็ได้แอปเปิลทองด้วยโอเคแล้วก็ไปกันต่อขอขุด lapis นิดนึงนะ lapis ได้มานิดเดียวเองขอขุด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 นี่เดียวจริงหรือเปล่าเนี่ยจะ2กองแล้วแล้วก็ขุดเหล็ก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  เต็มตัวไปเลยฟูฟูไปเลยแล้วก็วิ่งต่อไปนะครับผมสำรวจต่อไปนะมันจะมีอะไรบ้างนะครับผมตอนนี้วิ่ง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 ไปวิ่ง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 ไปวิ่งไปสำรวจต่อไปทางตันแล้วก็ไปทางไหนแล้วก็ไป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 ทุกอย่างนี่คือเร็วมากนึกว่าเราเป็น The Flash ทุกคนคงเห็นเราเป็น The Flash สินนะโอเควิ่ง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 โอ้ยเหนื่อยจังขุดเหล็กแล้วกันขุดเหล็กขุดเหล็กขุดเหล็กพักขุดเหล็กก่อนโอเคขุดเหล็ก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  โอ้โหน้ำไงขออุดน้ำก่อนดิเอ้ยขออุดน้ำก่อนโอเคอุดน้ำเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ทางตันขุด redstone ก่อนแล้วกันนะ โอเคขุด redstone ได้มาตอนนี้สำรวจต่อไป ขอทิ้งของก่อนแล้วกันนะโอ้ยของเต็มตัวหมดเลยเนี่ยโอเคขุด lapis นิดนึงเอาให้มันได้ครบชุดนะครับโอเคแล้วก็ทิ้งของแล้วก็ไปสำรวจกันต่อโอ้นะซอมบี้ใส่หมวกโซ่อะไรด้วยเนี่ยตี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 ทีนึงตีทีนึง ตีทีนึงอ๋อเรียบร้อยแล้วก็ไปกันต่อขุดเหล็กนิดนึงแล้วก็โอ้ถ้ำนี้ไม่ไปดีกว่าเดี๋ยวหลงแล้วก็ขุด lapis อีกสักนิดนึงนะครับนิดแน่นะเนี่ยได้มาเยอะจัดเลย โอเคต่อไปก็ไปกันต่อขุด redstone แล้วก็ไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อทางตันอีกแล้ว ทางนี้ก็ทางตัน เราไปทางไหนต่ออันนี้ก็ทางตันโอเคเรากลับก่อนนะครับตอนนี้เราคงต้องกลับแล้วสินะโอ้ไม่มีอะไรแล้วเราคงสำรวจหมดแล้วสิโอเคเพราะฉะนั้นก็ในเวลากลับปีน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 เป็นลิงเลยโอเคครับผมตอนนี้เราก็ขึ้นมากันแล้วนะครับผมขอนอนก่อนนะโอ้เมื่อกี้เร็วมากนะครับทุกอย่างเนี่ย โอเคตื่นมาแล้วก็เก็บของนะครับผมดูซิเราได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหได้แร่อะไรมาเยอะเลยนะ เนี่ยขอเก็บของก่อนนะ แต่เราจะเก็บแร่ไว้ตรงไหนดีนะ ขอดูก่อนนะว่าเราจะเก็บแร่ไว้ตรงไหนดี คนอื่นจะได้เอาไม่ได้หรือหาไม่เจอแต่ก็คงเจอเพราะคลิปนี้ลงไปแล้วแหละคงงั้นแหละถ้ามันมาดูนะโอเคเอาไว้ตรงนี้แล้วกันมันคงไม่ได้สังเกตคิดว่าเป็นไม้ธรรมดาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็เป็นที่ที่โอเคเลยนะครับ ในกล่องนี้มีอะไรกันบ้างนะของเราอันเก่าขอเก็บของไว้ก่อนนะแยกกันไว้ก่อนโอเคได้เพชรมาก็เยอะอยู่นะเนี่ย เผาเหล็กไป แล้วก็เราต้องการ ไม้นะไม้ นึกก่อนอยู่ในนะอยู่ในกระเป๋าโอเคไม้อยู่ในกระเป๋าครับ แล้วเราก็จะไปทำ เลเบลนะครับที่เป็นกล่องนะครับกล่องเก็บของแบบนี้ แบบ craft นานจังเลยเร็วๆนี่รีบพูดหน่อยแล้วเนี่ยรีบพูดแล้วเนี่ย craft นานจังเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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  เป็นกล่องแบบว่าเป็นลังใช่มันคือเป็นลัง เป็นลังเป็นลังไม้นั่นแหละโอเคก็ขอ craft ก่อนแล้วกันนะ โอเคแล้วก็วางไปวางไปอย่างนี้วางไปอย่างนี้แหมช้าซะเหลือเกินมือเราเนี่ยโอเคได้แล้วครับผม โอเคงั้นเราก็ไปวางกันเลยอย่าไปบอกใครนะว่าเราเก็บซ่อนแร่ไว้ตรงนี้เอ้ยเล็งสักนิดนึงก่อนแล้วก็วางโอเค วางแล้วก็เก็บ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 จัดของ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 นี่อะไรพวกนี้จัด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 ไว้โอ้ยกล่องแค่นี้ก็เก็บได้เยอะแล้วเนี่ยเยอะจังเลยของที่เราได้มาโอเค สงสัยต้อง craft furnace เพิ่มแล้ว ไอ้นั้นมัน craft ได้ไหมเนี่ยไอ้เตาที่มัน เผาเหล็กไวๆเนี่ย เผาแร่ไวๆมีหรือเปล่าเราขอดูก่อนไม่น่ามีก็ไม่เป็นไรวางอันนี้ไปก็ได้โอเคแล้วก็แบ่งกัน แล้วก็โอเคจัดของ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 ในกล่องนี่ทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขอจัดของใหม่ก่อนนะ เพื่อที่ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับโอเคจัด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 ไป ทุกอย่างดูเป็นระเบียบมากเลยเราจะเก็บของให้หมดทั้งตัวเลยนะครับเก็บของให้หมดทั้งตัวเลยเก็บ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 แร่เก็บแร่เก็บอะไรให้หมดเก็บอะไรให้หมดโอเคเก็บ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 จัดไว้ให้เป็นระเบียบโอเคต่อจากนั้นโอเค เอ้ยเราก็ขอมาเยี่ยมบ้านหน่อยละกันนะบ้านอันนี้คือบ้านของออกัสนะเนี่ยโอ้โหสร้างด้วยคริสตัลสวยมากเลย เฮ้ย ทำไมมันครบชุดขนาดนี้วะมันไปที่ไหนมาไม่มีใครไปนรกเลยไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ ผมว่าผมเริ่มสงสัยขอเปิดกล่องดู ของมันมีแค่นี้เหรอขอตีหน่อยละกันนะเมื่อกี้ตีไปแล้วฮ่าฮ่า นั่นไงว่าแล้วเป็น skin ใช่ไหมล่ะปะโถเอาซะเนียนเลย เพราะฉะนั้นนะเราขอจิกหน่อยละกันอันหนึ่งแล้วเราก็จะเดินทางไปหาไอแซคที่จุดเริ่มต้นกันนะหมู่บ้านหิมะที่เราเกิดตอนแรกยังไงล่ะแต่ว่า ไม่มีการได้ถ่ายทำเอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งทางไกลไปหาไอแซคเป็นพันบล็อกเลยนะ แบบนี้ตอนนี้เราเล่นกัน4คนนะคนอื่นอยากมาเล่นด้วยก็ได้นะครับผมตามมาในไลฟ์ได้เลยนะครับโอเคตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเดินทางไปเดินทางไปขอตีวัวหน่อยแล้วกันอยากได้หนังจังเลยโอ้โหได้แต่เนื้อไม่เป็นไรไปไปไปโอ้ยโดนแมงป่องต่อยวาร์ปมาโดนแมงป่องต่อยแล้วก็สู้หมาหมาสู้เอ้ยให้หมาไปสู้สิให้หมาไปสู้ตอนนี้หมาเราจะไหวไหม ขอช่วยหน่อยแล้วกันนะไม่ไหวละตีตีตีเราสงสารหมาหมากินมันหมากินแมงป่องเรียบร้อยครับผมเจ้าหมาเจ้าหมา เฮ้ สู้ๆนะ โอเคตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านที่ไอแซคอยู่แล้วครับแล้วขอขุดอันนี้สักนิดนึงแล้วกันโอเคแล้วเราก็ไปนอน ใช่แล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วเราก็มาหาไอแซคแล้วเรามาดูซิว่าไอแซคจะให้อะไรเราสำหรับการเดินทางไกลครั้งนี้ โอเคเลยปลาบปลื้มมากไอแซค เพราะฉะนั้นนะ เราคงต้องขอตัวไปก่อนนะไอแซคบ๊ายบายขอลง stream และจบคลิปเพียงเท่านี้